กสทช.พร้อมเปิด ห้าพัน จุดให้ประชาชนนำคูปองคืนความสุขแลกกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ โดยมีบริษัทผู้ผลิตกล่องกว่า ยี่สิบสอง ยี่ห้อ พร้อมเข้าร่วมโครงการ ซึ่งจากนี้ไปนะครับจะทำให้ตลาดซื้อขายกล่องรับชมทีวีดิจิตอลกลับมาคึกคักอีกครั้ง ติดตามจากรายงานครับ
ผู้ถือคูปองคืนความสุขที่เตรียมนำคูปองไปใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ให้สังเกตจากป้ายสัญลักษณ์ที่จะติดไว้บริเวณจุดบริการรับแลกกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์กว่า ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ แห่ง จากร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เช่นห้างบิ๊กซี โลตัส โฮมโปร แม้แต่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นได้พร้อมให้บริการเปิดรับแลกกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์แล้วขณะที่มีบริษัทผู้ผลิตกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์ ยี่สิบสอง รายพร้อมเข้าร่วมโครงการ ซึ่งรูปลักษณ์และการใช้งานของกล่องแต่ละยี่ห้อมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความสะดวกและความชื่นชอบของผู้ใช้งาน โดยเลขาธิการกสทช.ยืนยันว่ามีการป้องกันบริษัทและห้างร้านต่างๆ ทุจริตใช้กล่องเวียนแล้ว ซึ่งหากพบการกระทำผิดจะถอนรายชื่อบริษัท และดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
หากบริษัทที่เข้าร่วมโครงการกับเรา เข้าไปมีส่วนรู้เห็นกับการดำเนินการดังกล่าวนะครับ นอกจากว่า จะไม่สามารถนำคูปองดังกล่าวมาขึ้นเงินกับทางสำนักงานกสทช.หรือธนาคารกรุงไทยได้แล้วนะครับ จะถูกเพิกถอนสิทธิ์จากการเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการ และจะถูกระงับการจ่ายเงินทั้งหมดด้วยนะครับ และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
สำหรับพื้นที่ในต่างจังหวัดที่ยังเกิดความสับสนของการรับคูปองนี้ กสทช.ได้มอบหมายให้กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ ถึงการรับคูปองและการนำไปแลกกล่อง รวมถึงการเข้มงวดในการตรวจสอบ
ครับเพราะว่าเขาไม่เข้าใจ เขาคิดว่าเป็นการแจกคูปองธรรมดา คูปองธรรมดานี่หมายถึงว่าหนึ่งไม่มีตัวบาร์โค้ดไม่มี ตัวเลขสิบสามหลักที่จะต้องคีย์เข้าไปทั้งหมดในฐานข้อมูลนะครับเขาคิดว่าเป็นกระบวนการในการแจกเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคูปองน้ำท่วมหรือคูปองในลักษณะอื่นที่แจกออกไปแล้วเนี่ยไม่มีกระบวนการในการกำกับดูแลในส่วนนี้นะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ตลาดเซ็ตท็อปบ็อกซ์จะกลับมาคึกคักอีกครั้ง ซึ่งเป็นที่คาดหวังว่าการเปลี่ยนผ่านสู่ทีวีดิจิตอลจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว เอ็น